เห็ดโคน เห็ดโคนปวก เห็ดโคนปวก ปวกน้อยครับ เห็ด ดูครับกำลังออก แม่นแล้วผมว่าฮะ
ผมว่าแม่นนะ
เดี๋ยวเอกก่อน นะครับ เป็น เห็ดปวก นี่ครับ ปลูกที่ไหนน้องเจออีกหมู่หนึ่งแล้วครับ อย่างเยอะครับ เยอะมากครับ
ดูครับก้านมันครับดูก้านมันครับ
กำลังแข็งแข็ง เป็นจีเล็กๆนะครับ โปรดครับ ครับโอ้โหลมเย็น นี่ครับ อืมวันนี้
มารอฟาร์ม
ของทู
ไปวะ ไอ
ไอ้ นอนไล่เราก็ได้ เห็ดเราก็ได้ นี่ตัดหัวมันละ ตอนนี้ครับฝนตกโอ้ย ท่ามกลางสายฝนครับกลางสายฝนครับ